สวัสดีครับท่านผู้ชม เกม OMG สอง นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูศึก pvp นะครับ ก็จากเมื่อคืนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะก็ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพราะว่าติด ทำการบ้านนะครับทำงานปั่นงานนะครับเมื่อคืนนี้ก็ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะฮะตั้งแต่สามทุ่มถึง สี่ห้าทุ่มนะฮะผมก็เลยไม่ได้อัด นะครับก็คือทำการบ้านเสร็จก็ ตีป้อมต่อนะฮะ ละทิ้งหน้าที่เฉยเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอไปเช็คดูในหอคุ้มก่อนนะ อ่ะหอคุ้มก็หมดเวลาแล้ว นะครับ อ่ะถ้าเงินเหลืออีกสองช่องทางนะครับก็คือกองกำลังชิงอำนาจ กองกำลังชิงอำนาจก็ยังดูไม่ได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูใน ยอดกษัตริย์ก็แล้วกัน นะครับ มา เรามาดูยอดกษัตริย์ก็ได้นะครับแต่ว่า ยอดกษัตริย์เนี่ยผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับในหน้านี้นะในหน้าทั้งเซิร์ฟนะครับผมถ่ายไปแล้วผมจะมาถ่ายที่เขตต่อสู้นะครับนี่ อ่ะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราจะดูกันที่คู่แรกกันเลย นะครับพลังลบห้าสิบสองล้านนะครับเจอกับสี่สิบล้านนะ สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านนะฮะ โอเคมีเลขแปดตัวนะครับ มาเรามาดูคู่แรกกันเลยเนี่ยเป็น โจ๊กก๊กนะครับเจอกับกองกำลังนะฮะ กองกำลังทีมขวาเล่นเป็นอิเกียดแบกนะฮะ แล้วก็โจจูเป็นตัวรองนะครับ คนนี้ไม่เล่นลิโป้นะ ทีมเขาไม่มีตัวแดงที่เป็นตัวแบกเลยนะฮะ มีแต่โจจูที่เป็นตัวแดงเอ่อโจจูเนี่ยมันแบบ ยังไงดีล่ะผมก็พูดไม่ถูกนะฮะ มันกึ่ง damage นะ กึ่ง damage กึ่ง stun นะฮะกึ่งซีซีนะครับ เพราะว่า skill พี่แกมันไม่ได้ออกแนวไปในทางเอ่อ โจมตีแนวรุกนะฮะมันออกแนว ปั่นป่วนซะมากกว่านะครับ มา เรามาดูกันว่าคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงนะฮะ เริ่มเกมมาทีมขวาก็ติด ติดหินนะฮะของขงเบ้งไปทั้งสามตัวเลยนะครับ โอเคตอนนี้หายไปแล้วนะฮะ หมายถึงขุนพลศัตรูนะครับที่หายไป ขุนพลฝั่งกองนะฮะหายไปสองแล้วนะ จูล่งตีปกติมาเมื่อกี้นะครับ ยังไงมันก็สู้ยากนะฮะ อิเกียดมันเป็นตัวส้มนะครับปลุกตื่นขึ้นมาเป็นแดงนะครับ แล้วจูล่งฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตัวแดงปลุกตื่นขึ้นไปเป็นทองเลยครับ ยังไงตัว damage มันก็สู้กันยากนะครับ ยังไงทีมซ้ายก็ต้องได้เปรียบเรื่อง damage อยู่แล้วนะ แล้วก็ทางฝั่งสถานะอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขงเบ้งกวนอูนะฮะ เกียงอุยแล้วก็ขงเอ่อนั่นแหละนะครับ ขงเบ้งกวนอูเกียงอุยนะฮะสามตัว เป็นตัวสถานะนะครับแล้วก็ damage ก็แรงด้วยนะ กล้าพูดเลยครับว่าฝั่งกองยังไงก็สู้ยากนะครับ สู้ยากตั้งแต่ทีมซ้ายเขามีโจ๊กก๊กนะฮะ เอ้ย มีจูล่งทองนะครับ มาเรามาดูกันที่คู่ต่อไปนะฮะ อ่ะ ทางฝั่งซ้ายน่าจะเป็นกองกำลังทีมที่แพ้เมื่อกี้ นะครับ ส่วนทีมขวาเป็นทีมทีมใหม่นะฮะที่มาตีนะครับ ก็เป็นกองเหมือนกัน แต่ว่า ทีมเขาเนี่ยมีเป็น ลิโป้นะครับ อีเกียดแรงเอาเรื่องนะฮะเนี่ย เมื่อกี้ก็ burst แถวหน้าไปนะครับ ก็ ตายสอง damage ประมาณเก้าล้านนะครับ ถือว่าแรงนะ ปลุกตื่นนะครับ ตัวส้มปลุกตื่นนะครับ ถือว่าแรงมาก น่าจะปั้นสุดมากนะครับ เพราะว่า เป็นตัวแบกนะครับ เป็นตัว damage หลักของทีมเลยนะ อิเกียดนะครับ ถ้าเอาเตียวเซียนเข้ามาใส่ด้วยน่าจะแจ่มนะฮะ เอาเตียวเซียนมาแทน จูจูนะครับ ก็ว่าไป ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะ แล้วแต่คนก็ชอบกันอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็ นักเรียนนักศึกษาหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะเผชิญปัญหา เดียวกันกับผมนะฮะ ก็คือ สอบนะครับ เรียนไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่ ครูบังคับให้สอบนะฮะ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำร้ายเด็กขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์มันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แถมยังต้องมาสอบอีก กล้าพูดเลยว่าตายแน่นอนนะฮะ ก็ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะฮะ สู้กันต่อไปนะครับ อ่ะ อิเกียดโดนรถโกดไป จะอันติได้ไหมในเทิร์นนี้นะฮะ อิเกียดแดงยังไม่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่ศึกหนึ่งนะฮะที่ผม ถ่ายให้ดูเป็นอิเกียดทองนะครับ น่าจะเป็นอิเกียดทองนะ ตัวเดียวนะฮะ ชนะกองกำลังทั้งทีมนะครับ โอ้โห อิเกียดมันเถื่อนมากเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำดีๆเนี่ยมันโกงมากนะครับ damage พิษแล้วก็ damage จาก skill ของมัน มันไม่ธรรมดาจริงๆนะ ต่อไปนะครับ ทางฝั่งซ้ายเองก็น่าจะเป็น กองกำลังเมื่อกี้นะครับ ส่วนขวาเนี่ย เป็นกองกำลังอีกแล้วนะฮะ กองกำลังเยอะมากนะครับ ช่วงเอ่อ ช่วงพลังรบที่ยัง ไม่แตะหลักร้อยล้านเนี่ย กองกำลังเยอะนะครับ ส่วนเจ้ากกปุยก๊ก นะฮะก็เห็นแต่เห็นไม่มากนะฮะ ที่ถ่ายมายังไม่เห็นวุยก๊กกับ ง้อก๊กนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีบุญวาสนาได้ดูหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า ง้อก๊กเนี่ย ถ้าเกิดทำจิวยี่ปลุกตื่นได้มันจะโหดมากนะครับ เห็นว่าอันติมันจะแรงขึ้นแล้วก็มีดูดเลือดนะฮะ ที่ผมพอจะทราบคร่าวๆนะครับ ผมอาจจะพูด ไม่ค่อยชัดนะฮะ เจ็บลิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ช่วงนี้ลำไยออกนะครับ <laughs> กินลำไยเยอะๆทำให้เป็นแผลในปากนะครับ เพราะว่าลำไยมันหวานนะ พวกพ่อพ่อแม่แม่เขาก็บอกกันนะครับว่า กินลำไยมันจะเป็นร้อนในนะฮะซึ่งมันก็เป็นจริงๆนะครับ มันหวานนะฮะแล้วก็พวกทุเรียนนะครับ ทุเรียนผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังหวานไม่สู้ลำไยนะครับลำไยนี่แบบหวานนะฮะ ถ้าเกิดกินไปถูกบางลูกเนี่ยลูกที่มันหวานหวานเนี่ยโอ้โห หวานจนแสบคอนะฮะจริงๆนะครับผมเคยกินครั้งหนึ่งนะฮะลำไยหวานๆเนี่ย หวานมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีท่านผู้ชมบางท่านจะหิวเอานะฮะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องของกินณเวลาตอนนี้นะครับ เนี่ย ห้าทุ่มสิบเก้านะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไป ต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ตานี้ก็ยังคงเป็นกองกำลังนะครับ กองปะทะกองนะฮะ ผมเองก็สับสนเหมือนกันว่าดูผิดหรือดูถูก นะครับตอนหน้าบอร์ดเมื่อกี้นะครับว่าเอ้ย ทำไมกองกำลังมันมารัวจังนะฮะ ก็เก็บไปได้สี่นะครับในเวลาอันสั้นเก็บไปถึงห้าเลยนะฮะในเวลาอันสั้น ยังไงทีมขวาก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าดูจากทรงอิเกียดแล้ว น่าจะโดนลุมนะฮะ ทีมซ้ายเนี่ยเหลือครบเลยนะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามผม หายไปสองท่านนะครับ ตอนแรกมันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ ห้าร้อยสามสิบเก้านะครับหายไปสองท่าน ไม่รู้ว่าระบบ YouTube มันลบเองหรือว่าท่านผู้ชมเลิกติดตามนะอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะฮะ <laughs> ทำต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากจะไปให้ถึงจุดหมายเราห้ามหยุดวิ่งนะครับเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็ ถ้าเหนื่อยก็แค่วิ่งช้าลงนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ดูจากทรงแล้ว อิเกียดฝั่งขวาน่าจะเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ แต่ในหน้าบอร์ดบอกว่าทีมซ้ายชนะนะฮะ ไม่รู้ว่าชนะ ตรงจุดไหนนะน่าจะชนะตรงนี้แหละ นะครับอิเกียดติดมึนไปแล้วนะ หิวเลือดสามแสนนะฮะก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าดิโป้ตีปกติแรงกว่าการหิวเลือด ของสัตว์เทพอีกนะฮะ ต่อไปนะครับต่อไป ก็จะเป็นจกก๊ก เจอกับกองกำลังนะฮะ ทีมซ้ายมือก็เป็นกวนอูปลุกตื่นนะครับส่วนทีมขวาก็เป็น อิเกียดปลุกตื่นนะฮะ ตัวส้มทำขึ้นแดงนะครับ แรงมากนะฮะ เบิร์ดไปสามตัวก็ตายทั้งสามเลยนะ อ่ะติดโซ่แดงไปนะฮะ มา ทีมซ้ายมือเหลือแค่กวนอูตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้ไม่ใช่ เหลือแค่กวนอูตัวเดียวที่เป็น damage หลักนะครับที่เหลือก็เป็นม้าเจ๊กกับตัวละครหลักนะฮะ ซึ่งตัวละครหลักก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับส่วนม้าเจ๊กก็ ทำหน้าที่ฮิวไม่ใช่ฮิวเออนอนดึกก็งี้แหละนะฮะ ทำหน้าที่เร่งโกรธไปนะครับ damage สอง support หนึ่งนะฮะ เราจะดูกันยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าคลิปมันกี่นาที สิบนาทีนะครับถ้าเกิดว่าจบคลิปนี้เดี๋ยวผม เอ่อ จบคู่นี้เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะให้คลิปมัน ยืดเยื้อแล้วก็ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะเบื่อกันนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวมันดูไม่ค่อยจะจบ นะครับผมก็จะทำคลิปให้สั้นลงนะครับเอาสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันก็นานเกินไปหน่อยนะครับสำหรับเกม Turn Based นะ อ่ะโอเคนะฮะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ช่วงนี้ติดสอบนะฮะก็ขอให้สู้ๆนะครับสู้ๆนะฮะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดติดศูนย์ก็แค่แก้ นะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นกับการศึกษาไทย นะฮะ ปีหนึ่งเรียน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ แต่การศึกษาไร้คุณภาพนะ ตอนที่ผมเรียนม.ต้นเนี่ย สนุกมากนะฮะ ตอนเรียนม.ต้นเป็นอะไรที่สนุกสุดๆแล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสกับอะไรทั้งนั้นนะฮะติดศูนย์ก็แค่เดินไปหาครูแล้วก็เซ็นเอกสารให้ นะครับตอนนั้นสนุกมากนะตอนม.ต้น แต่พอขึ้นมาปวชนะครับขึ้นมาม.ปลายแล้วเนี่ย ความสนุกก็ไม่เท่าม.สามนะฮะแต่ว่าก็ยังคงสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า อาจจะเนื่องด้วยมีเพื่อนสนิทนะครับมีเพื่อนสนิทนะ แล้วก็พอขึ้นมาปวสเท่านั้นแหละนะครับความสนุก ตอนม.ปลายเนี่ย หายไปเลยนะครับ เหลือแต่ความกดดันนะตอนนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับปวสเนี่ยปวสปริญญาตรีนะฮะ ถ้าเกิดว่าติดศูนย์เนี่ยเราไม่สามารถเดินไปเซ็นเดินไปหาครูแล้วให้เขาแก้นะครับมันทำไม่ได้นะฮะคือ ถ้าเกิดปวสปตรีติดศูนย์เนี่ย มันจะต้องเรียนวิชานั้น ซ้ำอีกรอบหนึ่งที่เขาเรียกกันเรียนฤดูร้อนเรียนภาคฤดูร้อนนะฮะที่เขาเรียกกันนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าเราติดศูนย์เนี่ย แล้วเรารีบไปหาครูก่อนจะตัดเกรดนะฮะ รีบไปหาครูก่อนปิดเทอมนะครับ แสดงความรับผิดชอบนะฮะ ให้เขารู้ว่าเราติดศูนย์ แต่เราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นเกรดหนึ่ง นะฮะ เขาก็จะช่วยเรานะครับ ให้เราเออทำงานมาส่งบ้าง ไปทำนู่นทำนี่ แล้วเขาก็จะเซ็นให้ เขาก็จะบวกคะแนนให้ ให้มัน รอดมาจาก เกรดศูนย์ขึ้นมาเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอกนะครับ เพราะว่าตอนที่ติดศูนย์เนี่ย ก็มีแค่ตอนปวชหนึ่งเทอมหนึ่ง ตอนที่เข้าไปเรียนนะฮะ ก็ติดสองตัวนะครับ เป็นคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นเขียนแบบนะฮะ เพราะว่า ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบ เอ่อ เขียนแบบ แล้วก็ไม่ชอบคำนวณนะฮะ ส่วนตัวผมชอบคอมพิวเตอร์ ชอบอังกฤษนะครับ <coughs> ผมก็เลยเลือก เอ่อ ที่จะไม่ค่อยสนใจคำนวณกับเขียนแบบนะฮะ แต่ว่าพอติดศูนย์มามันก็ต้องแก้ นะครับ ก็ไปเดินแก้กันอยู่ประมาณ สองสาม วัน นะฮะ สองตัวนี้ใช้เวลา สองสาม วันนะครับ เฉลี่ยตัวละวัน วันครึ่งนะครับ ก็ ถือว่าไม่นานมากนะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยครูก็ให้ไปทำ ไปจดแบบฝึกหัด นะฮะ แบบฝึกหัดในหนังสือนะฮะ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ มันมีประมาณ แปด บท ครูก็ให้ไปเขียนใส่สมุดมานะครับ แล้วก็ เอาไปส่งครู แกก็จะเซ็นให้ แล้วก็เอานำไปส่งที่งานวิชาการ นะครับ ให้เขากรอกคะแนนกรอกเกรดนะครับ ส่วนเขียนแบบนะฮะ เขียนแบบเนี่ยก็ ตอนแรกแกว่าจะให้พวกผมเนี่ย ทำชิ้นงานนะฮะ วาด วาดแบบชิ้นงานนะครับ แต่แกคิดแล้วแหละว่าเออ คงไม่เหมาะนะฮะ การที่เด็กพวกนี้มันติดศูนย์แสดงว่า มันไม่ถนัดวาดภาพ ไม่ถนัดออกแบบ ไม่ถนัดเขียนแบบ อันนี้คือครูที่พูด อันนี้คือครูเขียนแบบพูดกับพวกผม สองสาม คนที่ติดนะครับ แกก็เลยบอกว่า อ่ะ ถ้างั้น ซื้อน้ำมันก๊าซนะฮะ น้ำมันก๊าซหรือทินเนอร์นี่แหละนะครับ น้ำมันก๊าซนะฮะ ซื้อมาคนละขวดนะครับ ขวดหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ บาทนะครับ ซื้อมาคนละขวด เอามาเช็ดโต๊ะ เอ่อ เช็ดโต๊ะที่มันเป็นโต๊ะเขียนแบบนะฮะ คือโต๊ะเขียนแบบเนี่ยมันจะสามารถพับขึ้นพับลงได้ นะครับ ในโต๊ะเขียนแบบเนี่ยมันก็จะมีพวก คราบดินสอ สองบี คราบเหงื่อ คราบนู้นคราบนี้นะครับ แกก็ให้พวกผมเนี่ย ใช้ทินเนอร์เช็ดโต๊ะให้มันสะอาดนะครับ ก็ไม่เชิงว่าสะอาดหรอก คือให้มันดีขึ้นระดับหนึ่ง นะฮะ ตอนนั้นผมจำได้ว่า เช็ดสามห้องนะครับ ห้องเขียนแบบแผนกนั้นมีสามห้อง ห้องละประมาณ ห้องละเกือบเกือบห้าสิบโต๊ะนะครับ ทินเนอร์สามขวด เฉลี่ยก็ ห้าสิบโต๊ะต่อหนึ่งขวด ก็คือหนึ่งห้องหนึ่งขวดนะครับ ก็ ถือว่าพอนะครับ ทำช่วยกันสามคน ใช้เวลาตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับ จนถึงประมาณ บ่ายโมง นะครับ ประมาณบ่ายโมงนะฮะ จำได้ว่าพอ เช็ดโต๊ะเสร็จนะครับ เช็ดโต๊ะเสร็จก็ ไปกินข้าวไปนั่งกินน้ำโค้กกันนะตามภาษาเด็กปวช นะครับก็ไปนั่งกินโค้กกันนะฮะก็ดีใจนะครับที่แก้เสร็จนะฮะ <laughs> มันก็เป็นประสบการณ์ที่ ไม่ลืมนะจำไม่ลืมเลยนะครับต่อจากเทอมนั้นผมก็ไม่ได้ติดศูนย์อีกเลยเพราะว่า เริ่มจะคุ้นชินกับครูบาอาจารย์ นะครับเวลา เวลาจะติดศูนย์หรือคะแนนไม่ครบเนี่ยก็อาจารย์ ช่วยหน่อยอาจารย์ของานไปทำหน่อยบวกคะแนนเพิ่มให้หน่อยเดี๋ยวผมกวดห้องนะบวกคะแนนให้ผมหน่อยนะฮะ ก็คือมันจะเริ่มคุ้นชินกับครูผู้สอนนะครับมันก็เลย ค่อนข้างที่จะคุยกันง่ายนะครับแกก็บอกเออ ดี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 ครูก็ไม่อยากจะมาสอน ช่วงเอ่อฤดูร้อนหรอกอยากปิดเทอมอยู่กับลูกกับเมีย <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะ แกพูดแบบนั้นจริงๆนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับมันก็เป็นประสบการณ์ที่จำไม่ลืมเลยนะฮะ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมที่เรียนสายอาชีพปวชปวสนะครับอ่ะ ผมขอประกาศนิดนึงนะครับ ก็คือท่านผู้ชมท่านไหนที่เรียนปวช ช่างยนต์นะครับที่เรียนปวชช่างยนต์นะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะครับมีคำถามอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับช่างยนต์หรือ เรียนตัวนู้นเรียนตัวนี้ไม่เข้าใจครูอธิบายไม่ชัดเจนนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปเลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับเพราะว่ายังไงผมก็เรียนผ่านมาแล้วน่าจะพอตอบได้เป็นบางส่วนนะครับก็ไม่ตอบได้ทั้งหมดหรอกนะครับก็พอตอบได้นะแต่ถ้าเป็นคำนวณเนี่ยอย่าเอามาให้ผมนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นคำนวณพวกคณิตศาสตร์ช่างยนต์นะฮะพวกแคลคูลัสกลศาสตร์วิศวกรรมเทอร์โมไดนามิก อย่าเอามาใกล้ผมเด็ดขาดนะฮะตอนนี้ก็จะแย่อยู่แล้วนะครับ เจอกลศาสตร์วิศวกรรมกับเทอร์โมไดนามิกเข้าไปโอ้โห นรกมีจริงนะฮะนรกมีจริง คือมันก็เรียนเหมือนกับม หกนั่นแหละนะฮะตรีโกณมิติพาราโบเอ้ย ไม่ใช่พาราโบลานะครับก็ตรีโกณมิตินี่แหละนะฮะมันก็เรียนเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเลขนะครับไม่ชอบคำนวณมันก็เลยมีอคติมา มันก็เลยมีอคติมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ชอบเลขเลย แต่ว่าถ้าเป็นการบวกลบคูณหารเวลาไปตลาดไปซื้อของคิดเลขแข่งแม่ค้าเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็ชอบนะครับผมชอบบวกลบคูณหารแต่ผมไม่ชอบพวกเอ่อ พาราโบลานะครับแคลคูลัสนะฮะ พีชคณิตนะครับเอ่อ ตรีโกณมิตินะฮะ อัลกอริทึมนะครับ exponential คือผมไม่ชอบเลยนะไอ้พวกเนี้ยไม่ไหวนะฮะคือ แคลคูลัสหนึ่ง ว่ายากแล้วนะฮะ ไปเจอแคลสองแคลสามตอนเรียนวิศวะเรียนปอตรีเนี่ย เขาแทบทรุดแน่นอนนะฮะ ผมเห็นรุ่นเออพี่ชายผมเรียนเออแกเรียนวิศวะเครื่องกลนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าปอตรีปอตรีช่างกลนั่นแหละนะฮะ อันนี้คือภาษาชาวบ้านนะครับ วิศวะเครื่องกลนะฮะ แกก็เลย บอกว่าโอ้โห แคลคูลัสสองสามเนี่ย อย่าถามหาตัวเลขนะฮะ ไม่มีแน่นอน <laughs> มีแต่ตัวภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วมันจะคำนวณได้ยังไงนะครับ มันมีแค่ภาษาอังกฤษนะในโจทย์นะฮะ คือตัวเลขเนี่ย ข้อละตัวก็ยังไม่มีนะฮะ บางข้อเนี่ยมีแต่อังกฤษนะครับ บางข้อก็ตัวเลขหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แทบจะดิ้นนะฮะ แบบแกบอกว่าโจทย์คณิตศาสตร์บรรทัดเดียวนะครับ แต่พอ ทดเลขทดอะไรเขียน เอ่อ เขียน solution เขียนตัวอย่างเขียนอะไรออกมาเนี่ย เต็มหน้ากระเต็มหน้าสมุดเลยนะฮะ <coughs> โจทย์คณิตศาสตร์ข้อเดียวนะครับ เขียนออกมาได้เต็มหน้าสมุดเลยนะ ไม่ไหวนะฮะ คณิตศาสตร์ปอตรีเนี่ย ขอหันหลังให้นะครับ แค่ปวสก็ขี้แตก เยี่ยวแตกแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะ ได้รับความสนุกและก็ความเพลิดเพลินนะครับจาก ช่องของเราจากจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ขอให้สนุกนะครับกับ ชีวิตในช่วงนี้นะฮะ ชีวิตวัยรุ่นที่ถูกช่วงชิงไป นะครับ ถ้าเกิดได้ไฟเซอร์มาฉีดเนี่ย คนไทย หกสิบห้า ล้านคนนะฮะ ฉีดไฟเซอร์คนละสองโดสนะฮะ สองโดสก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสนะครับ เพราะว่า หนึ่งคนต่อสองโดสนะครับ ป่านนี้ก็คงไปนั่งเรียนในห้องชิวๆไปแล้วนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ช่างมัน ให้มันเป็นเรื่องของฝั่งนั้นไป เราก็ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าทำออกมาดีแล้วเนี่ย แล้วมันได้แค่นั้นนะฮะ เราก็ควรที่จะภูมิใจนะครับ เพราะว่าเราทำออกมาได้ดีที่สุด ดีที่สุดที่เราจะทำได้แล้วนะฮะ แต่มันยังไม่ดีที่สุดที่พ่อแม่ต้องการนะครับ ก็พูดเหน็บไปเลยว่าถ้าอยากได้ดีที่สุดเนี่ย ก็ไปเรียนเองนะครับ จะได้รู้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็บ่นกันมายาวนานมากแล้วนะครับ ก็ ขอแคปหน้าจอก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ